เข้าใจไปกันผิดไปกันหมดแต่นั้นมันเลยมานั่งมีคำพูดว่าไม่ได้ขอมาเกิดให้เกิดมาทำไม มึงเลือกไม่ได้เขาก็เลือกมึงไม่ได้เหมือนกันแหละถ้าเขาเลือกได้เขาคงเลือกที่ดีกว่านี้แหละเป็นไปได้ไหมล่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ไง ใครบ้างล่ะไม่อยากได้ลูกกตัญญูให้ลูกวันหนึ่งไปทำงานแล้วจะรวยกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่มันก็อยากได้ด้วยกันเท่านั้นแหละมึงก็อยากได้พ่อแม่รวยๆพ่อแม่มึงก็อยากได้ลูกรวยๆต่างคนมันต่างอยากด้วยกันทั้งคู่แต่มันเลือกไม่ได้ไง ตามวิบากกรรมของใครของมันไง แล้วหน้าที่เราคอย support ทุกคนในครอบครัวเหรอครับ ไม่ทำได้ไหม อ่ะมึงก็ไม่ต้อง support ทุกคนในครอบครัวสิมึงก็ support เฉพาะพ่อแม่มึงสิ กูไม่ได้สอนให้มึง support support ทุกคนนี่กูให้มึงทำหน้าที่ มึงมีอะไรบ้างล่ะที่มึงต้องทำหน้าที่มึงมีพ่อมีแม่ไหมถ้ามีพ่อมีแม่มึงก็ต้องทำหน้าที่ความเป็นลูกในเมื่อพ่อแม่มึงก็เคยทำหน้าที่กับมึงมึงจะไม่ทำหน้าที่ความกตัญญูพระพุทธเจ้าบอกเลยบุคคลนั้นเป็นรัตนะ ไหมมึงกตัญญูได้กับทุกคนยกเว้นพ่อยกเว้นแม่มึงเอง แปลกมากเลย